ทกุทะเล มา นี้ ในตอนนี้ โต ลูก เจ้า ผู้ผัวดอกหวาน ไปบ่มีบ้านมา เมสิทธากะคอยเป่า จิตอยากพอ แต่หน้าเจ้า แม่นคอย เรา กะเป่าได้ นะตายจริงเก่งละโน ละ ตายจริงละโน คำบ่คืนคงนอนกลับเต้า พวนกำลัง สิเป็นเบา แม่กำลังสิได้ย้อน มาตายซ้ำจังแม่นกำ เสียดาย เสียดายเด้ นอลูกใจลา เสียดาย เด้ คำเพงมาดีก่อนคำตอน นอน บ่ติงเอ็นกะบ่เป่าเสียดายเจ้าหน่วยตา ลูกคำเอ้ย ซ้ำแม่ถึงตายฟ้า มาฟาด ฟ้ากระบาลหัว ที่เป็นครัว นอเป็นเฮือนอีกต่อไป จะได้ พอเจ้าบ่เห็นใจ แค่ แต่ไปถามบ้านถามจาก บ้าน เอิน ญาติขอ ญาตินอนเสียเงิน เดินตาม พูดออกมาพูดป่านนี้บ่เต้า แม่นี้เปรียบเหมือนไม้ ลำใบใกล้ตาฟัง ขันหากเจ้า ดอกบัวจาง จาง แม่บุตรบอดเหลวไผที่เนียนซอยตาม แม่นี่จำกะบ่ได้ ไอ้กะบ่ดอกมีเสียงเขียงตาใจ เมียสงสาร พวกหาหมอ น้อง มาเจียง แม่ที่แลดูนาไผเด้น้อง จังที่คือเจ้า งามเมื่อคำดอกแรงมา แม่จากปากนอจากเป่าสิไปอื่นอยู่บ้านใด เดียใจเด้ ตัวโอย ยามคอยไกล จากลูกคน นอนจากได้ตี หลับนางจากได้ตีแก่ โอ้ยจากเก็บหน้ากะบอนเห็น ไปผู้เป็นดอกคือข้า บุตราตายให้บอกแน่ แจ้ จังใดจังพอตูนโดนปานใดจังสิวได้ให้ดองเข้าดอกเบิ่งดู ลูกเพิ่นไปอยู่กับประเทศต่างเรียนหนังสือส่งจดหมายถึงเบื่อ ได้อ่านดูกะหายทอง อย่างที่มี วันพอ ยามปิดเทอมขึ้นปี ไป ค่อยดีเฮ็ดดอกจังใด บ่มีเปื้อสิพอ บ่ตายบ่บาดคำ เดินขึ้นมา ยามมือเต่า ย่านนางเจ้า อยู่คือตัว ย่านเย็นโก อยู่คือควายที่ไว้ควาดอกเบี้ยตาย ตายก็ตายละคราวดี ขันบ่ตายเป็นผี ก็ตายเครื่องโตตายโอ้ ช้างแม่นเตียได้บ่มีควรที่ปากเบาโสด เอา เก่ามาดู ว่าโอ้ ลูกที่รักของแม่ พ่อ จากแล้วนอ ไม่หวนกลับ คืนมาหา รักสิ่งใด ไหนจะเท่า รักลูกยา รักบุตราโอ้รักยิ่งกว่าสิ่ง ใด เดียงคราม มานี้ ไป ปานดวงใจ ที่หลุด ลุน มนุษย์โลก ชาวชนสร้างบ่อยืนดอกอยู่อย่างอยากหาพ่อผู้ก็แปลง เหลือแห้งเด้ เหลือแห้งของน้ำตา บางทักจิตให้เต็มปู ดินตาฟางได้พังลง อุกะอัดสร้างกะอันปากชี้วันกับลูกไปบาดท้าตายก่อนสักจะกำต่างดอกแต่ไต เลีย ใจเด้ ลูกชายลา ซาดต่อไป พบเสมา ไอ้บ้าเกิดเป็นลูกเมีย อีกหนึ่งคำเตือน เกิดมาหักหัว นอเต เป็นลูกเป็นทุกตา ตาเด็กขันเลียบ่จังนาเฮ อาดีจังเดียนไต บ่ถือไผ บ่คือ โจดบทบาทนอต่ำตวนควรแบกโอ นอดูเต่าบ่จากเป่า บทบาเลย นั่นดอกนา สัทธา
ว่า เสียงคนมันขึ้นแซวแซวคือแต่เปียงน้ำเปียงยาแท้ทั้งแห่งคอยในแม่หึ มันเป็นจังไหนมันลูกคอยตายอีหลีไม่ใจห้อยแค่ลูกไส้ผู้เดียวหนึ่งก็ได้ถ้าพอคนกับว่าได้นี่แม่ถุงเขียวๆว่าเห็นถุงสวรรค์ในแม่นั่นเด้อ เมื่อ แน่